ทุกคน ช่วยพี่อายด้วย ดูด้านหลังของเราสิคะ เห็นไหมคะ คนนั้นน่ะไม่ใช่แม่เราหรอกนะคะ ที่จะมาฟาดตูดแล้วอะแต่คนนั้นเป็นแม่ค้าโรงอาหารนะคะ ตอนนี้เขาได้จับเราขังไว้ที่โรงอาหารหลังนี้ ในโรงเรียนค่ะ ทุกคนช่วยพี่อายด้วยนะคะ ดูสิ เราจะกดสั่งอาหารดีไหม พี่อายจะลองกดดู แต่ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะคะ เราค่อยๆย่องหนีดีกว่า เฮ้ย น่ากลัวจริงๆ เขาน่าจะบอกว่า อยากชิมอาหารของฉันไหมหรือจะแบบกดดันเราอะ เฮ้ย โอเค ตอนนี้นะคะ เราสามารถพูดเต็มเสียงได้แล้ว เพราะตอนนี้มีตัวนั้นแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนตอนนี้นะคะพี่อายเนี่ยต้องรีบหนีออกจากที่นี่นั่นเอง โอ้โห ดูสิ มันต้องผ่านอะไรมาเยอะเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน อืม ก็คือเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ มีเซฟด้วยนะคะ เฮ้ย ใครก็ได้ค่ะช่วยพี่อายด้วย รอบนี้นะคะ เราให้เก็บส้มมันเอง ว้าว สุดยอดเลย รีบออกมาสิ ฉันจะรีบไปเนี่ย ก่อนที่ยายคุณยายคนนั้น หรือแม่ค้าคนนั้นเนี่ย จะมาจับฉัน เฮ้ย จับฉันไปเข้า ไปเข้านั้นอีก แล้วก็จะไม่ปล่อยฉันออกไป แล้วฉันก็จะหาวิธีออกไปเอง โอเค เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนมันรู้แล้วเหรอ เฮ้ย มันไปไหนเนี่ย เอ้า โอ้ไม่ แต่จะตายแล้วเฮ้ยแต่โชคดีนะคะที่ เออแม่ค้าคนนี้นะคะ ตัวเตี้ย อืมพุงออกด้วยเนี่ย โถลดน้ำหนักบ้างก็ดีนะคะ อย่าโง่หน่อยเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ให้หนูรอดนะคะไปแล้ว โอ้โหโอ้โหต้องรีบไปแล้วทุกคนว้ายว้ายว้ายอย่าเพิ่งมาเลยเว้ย เฮ้ย มันจะตามตามมาไหมอุ้ยมันยังตามมาอยู่เลยอะ โอ้โหทุกคนเกือบไปแล้วอุ้ยแต่วันนี้มันเลือดจังเลยอะอือมันต้องมีอุปสรรคเยอะแน่ๆเลย อย่างเช่นเป็นแบบกับดักอะ ถ้าเราเลื่อนไม่โดนกับดักเข้า อันตรายมากเลยนะนั่น โอเค ฉันผ่านมาได้แล้วล่ะ เกือบถลายลงไปในนั้นแล้วไหมล่ะ โอ้ด้านล่างนั้นก็สูงต่ำอะโอ้โห ทุกคนนี่มันน้ำซุปอะไรเนี่ย อือน่าอร่อยอร่อย อยากลองไปชิมจังเลยอ่ะ ไก่นี่ก็เหมือนกันน่ะ ไก่หรือเนื้อ นี่มันเนื้อชัดๆเลย เนื้อไม่สุกแล้วเนี่ย แต่ก็อร่อยนะ มีแครอทด้วยค่ะทุกคน โอ้โห แล้วนี่ช้อนโดนเผาเหรอ น่ากลัวจังเลย โอ้ ดูสิ ไอ้ป้านั่นมันทำอะไรเนี่ย ทำอาหารอะไรก็ไม่รู้ น่ากลัวก็น่ากลัว ทำไมทำอาหารใหญ่จังเลยอ่ะ ป้านี่เป็นมืออาชีพในการทำอาหารเลยเหรอเนี่ย สุดยอดเลยนะคะ แต่คุณป้าเนี่ยจะจับหนูมาทำไมอ่ะ จับหนูมากินเหรอคะ อุ้ยไม่เอานะแบบนี้ อุ้ยเราต้องรีบไปนะคะทุกคน เอ๊ะ เอ้า ฉันจะทำยังไงอ่ะ ก็กระโดดไปตรงนี้นะคะทุกคน รออันต่อไปมา โอเคอะจึ๊บอะจึ๊บ โอเค ขอบคุณครับ เฮ้ยเราต้องรีบไปแล้วโอ้โหด้านล่างมันมีแต่หลุมไม่มีอะไรเลยที่จะตกลงไปแล้วก็จะไม่มีวันเกิดใหม่แน่ๆเลยและนี่มันมีสับสับสับนี่นา โหคุ้นๆจังเลยนะแต่ไม่คุ้นหรอกจ้ะ รีบออกมาสิอืมเกือบผ่าฉันเป็นแตงโมโอ้ยมารักแตงโมโอโอ เอ้ยมาเร็วจังเลยโอเคค่ะไปดีกว่าต่อไปนะคะก็จะเป็นแอปเปิลตรงหน้าเองเราต้องเก็บให้ครบสิบห้าหรอโอเคก็ได้แล้วระวังไอ้เจ้าแซนด์วิชอะไรนะฮอทดอกสิ อืมฮอทดอกขนมปังอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฉันก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะโอเคเออไอ้คุณยายตาแดงมาอีกแล้วอุ้ยรอบนี้มันเจอเราอีกแล้วเอ้ยที่แก ฉันว่าฉันไม่กลัวแกแล้วล่ะตอนนี้ แกดูแปลกๆนะเอออย่ามาล้อเล่นกับฉันอย่ามาบูบี้ฉันนะนี่นะโอ้โหตายตายไงเนี่ยตายไงก็ไม่รู้นะคะแต่ตอนนี้ป้าเขาติดบั๊กเหรอ อ๋อ ป้าตาบอดเหรอคะน่าจะตาบอดเนี่ยโอ้โหไม่ตาบอดแล้วโอ้โห ไอ้บ้านี่เฮ้ยหน้าหมันไส้จริงเลย โอเคตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบหนีแล้วล่ะเฮ้ยโอ้โหรอบต่อไปนะคะนี่มันที่ล้างจานเหรอทำไมมันจะใหญ่ขนาดนี้ โหแล้วป้าล้างยังไงป้าก็ตัวเล็กนะป้าสามารถปรับตัวไหลตัวเล็กได้ด้วยเหรอ หืม Amazing เลย ว้ายโอ้โหฉันคิดว่ามันลงน้ำได้อะลงน้ำไปจมน้ำตายเลยอะว้ายว้ายโอ้โหโอ้โหเออตาย <laughs> ว้ายอ่าฉันไม่ดูอะเร็วๆรีบมาสิเสียเวลาฉันที่สุดในโลก ชึบโอ้ยเราต้องเดินนะลุย ใครจะไปรู้ว่ามันจะลากเราไปด้วยแต่นี้มันไม่ลากเรา โอ้โหทุกคนแต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอเราด้วยโอเครอเราด้วย มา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 ไม่ต้องมารอเล่นกับใครแล้วเราต้องรีบหนีออกจากที่นี่นะไม่ใช่หรอโอเคฉันจะไม่รอเล่นกับใครหรอกเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยโอเคขอบคุณไปเมื่อกี้มันเร็วเกินไป โอ้ยโอ้ยเราจะเก็บกล้วยอะ ให้เราไปเก็บกล้วยนะ ไอ้บาลมบ้า เออว้ายว้ายว้าวโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหโอ้โหเอา มันเกิดขึ้นเร็วมากทุกคน ยังไม่ได้กระพริบตาอะไรเลยอะกระพริบตาคราวหนึ่งมาถึงตรงนี้เลยเหรอ โอ้ มันเร็วมากอะเร็วกว่าแบบอื่นอีกอะมีแบบไหนที่เร็วกว่านี้ไหมเนี่ย โอ้ แปลกมากโอ้อันนี้ก็ดิ้งดึงได้ เมื่อกี้นะคะเราเราไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็ผ่านมาได้เฉยๆอ่ะ เฮ้ย มันไม่ปกติแล้วอือหือ แล้วกล้วยนั้นอะเรายังไม่ได้เก็บเลยอะเสียดายนะเนี่ย แต่ว่าเราก็เก็บได้อยู่นะคะอันอื่นก็ได้อยู่แต่นั้นไม่ต้องเอาดอกมั้งว้ายโอ้โหไอ้บ้าตกใจหมดเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นช็อกโกแลตเหรอ มันไม่ใช่ช็อกโกแลตมันคืออะไรล่ะจะจำโบได้อุ้ยฉันฉันไม่เคยกิน โอเคนะคะเราไปสนอย่าอย่าไปสนใจคู่ขนมนี้เลยสนใจก็คือไปหาพ่อแม่เองเฮ้ยคิดถึงพวกเขาจังเลยเราต้องรีบกลับบ้านแล้วแหละไม่น่าอยู่เรียนนานเลยโดนจับกินตายแล้ว ไม่ตายอ่ะโอเคเก็บกล้วยได้แล้ว โอเคต่อไปก็จะเป็นคุกกี้ถึงมันจะดูน่าอร่อยก็เถอะแต่ฉันกินไปเกิดมันหมดล่ะเราจะไม่มีทางไปนะว้าย โอเค สุดยอดไปเลยค่ะทุกคน ต่อไปเรเซอร์โอ้โห คุณป้าอะไรขนาดนั้นเนี่ย จะวางอะไรเยอะขนาดนี้ โอเค แล้วก็โอ้โห ตอนนี้นะคะเราก็ได้ โอ้โห อย่าหน้าใกล้ได้ไหมมันทุเรศว้ายโอ้โห ขอเก็บแอปเปิลได้ไหมเมื่อกี้อ่ะอ๋อต้องยิงป้าเขานะคะโอเคป้าใจเย็นๆนะเฮ้ยอย่าตามหนูเลยนะคะหนูก็แค่เด็กตัวเล็กๆกระจิ๋วหลิวโอ้ยจะไปทำอะไรป้าได้นะเนี่ยตอนนี้ป้าเนี่ยเป็นไททันแล้วโอ้ยเจ็บ เจ็บเหรอคะป้า โอ้ยอย่าทำฉันนะฉันเจ็บโอ้ยเจ็บเป็นเหรอคะคิดว่าป้าจะเอา ฮะ พ่อทำให้โอะ อะไรอ่ะป้าทำให้หนูหัวขาดเหรอ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ต้องมาสนใจดีกว่าค่ะทุกคนเราต้องรีบออกไปแล้วตอนนี้ป้าของเราหายตัวไปไหนแล้วไม่รู้น่าจะตายแล้วแหละโอ้ตายแล้วไม่ทิ้งศพไปเลยเหรอเนี่ยหายตัวไป แต่ถ้าหายตัวไปเนี่ยป้าเรายังไม่ป้าเขายังไม่ตายนะทุกคนเออก็จริงนะเนี่ยว้าย อืม save ยังไงอะว้าว เย้ ในที่สุดฉันก็มาถึงนอกอาหารแล้วแล้วฉันจะกลับยังไงอะ What อ๋อนี่ไง กลับนะคะทุกคนว้าวโอเค ถึงบ้านแล้วค่ะ ฮ่าว้าวซึ่งแบบนี้นะคะก็ดูน่าสนุกดีนะคะเป็นแบบสั้นๆอันนึงนะคะทุกคนใครอยากเล่นเนี่ยพี่อาร์ทีดีไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะ ชื่อคลิปด้านล่างเลยชื่อแหม่มด้านล่างเลยนะคะไปเล่นกันดูนะเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยฉันขอกลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบายไปแล้วนะ
ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะส่วนใครที่อยากดูคลิปเป็นคนแรกก็อย่าลืมกดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ดูเป็นคนแรกของคลิปนี้ไงคะขอบคุณที่ดูจบนะ